ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาแพ็คพัสดุให้ดูกันนะ ออเดอร์ก็จะมีทั้งหมด 11 ออเดอร์เลยนะคะ นี่แบบแน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแพ็คพัสดุนะคะ เราก็มีปฏิทินอันนี้มาแจกนะทุกคน เป็นของขวัญต้อนรับการ comeback ของเรา แจกให้เฉพาะคนที่สั่งของนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมาสุ่มเอานะ จริงๆว่าจะแจกตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาลงคลิปสักที แล้วก็จะเขียนเบอร์ไว้ตรงกล่องแบบนี้นะคะ ทุกกล่องเลย ใช่ นี่นะ เดี๋ยวจะใช้แอปอันนี้สุ่มนะคะ นี่นะ เราจะเขียนลงไปทั้งหมด 11 เบอร์เลยนะคะ ก็ที่ได้นะคะจะเป็นของเบอร์ 7 นะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ เป็นเบอร์ 7 นี่เลย นี่นะคะ เริ่มที่พัสดุแรกนะคะ จะเป็นของคุณเบญจวรรณนะคะ จากจังหวัดยโสธร อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็น อันนี้เป็นกวางของไอบูมนะคะ ก็อันนี้เป็นถุงคิตตี้นะคะ แถมไปให้ แล้วก็นี้เป็นซองของแถมนะคะ ซองสุ่มของแถม ต่อมาจะเป็นของคุณเกตกาญจนานะคะ จากจังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็นแพนด้านะคะ แล้วก็นี้เป็นบันสีขาว มีเป็นครีมพับคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ บันสนูปปี้นะคะ แล้วก็มีเป็นหมูนะ อันนี้ก็จะเป็นถุง Hello Kitty นะคะ แถมไปให้ แล้วก็มีเป็นซองสุ่มของแถมแบบนี้นะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของคุณปัณพัฒน์นะคะ จากจังหวัดกรุงเทพ อันนี้ส่งแบบ EMS นะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตุ๊กตาไล่ฝนนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็โคอาล่านะคะ 1 ชิ้น อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ แล้วก็มีเป็นซองสุ่มของแถมด้วย พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณพินทองทานะคะ จากจังหวัดขอนแก่น อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นถุงเท้าคริสต์มาสนะคะ เป็นน้องกระต่ายนะ แล้วก็อันนี้เป็นนางเงือกแมวนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ แล้วก็นี้เป็นของแถมที่สุ่มแจกไปนะ เป็นปฏิทินนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณปาริชัดนะคะ จากจังหวัดระยอง อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็น อันนี้เป็น soft loaf bread นะคะ แล้วก็นี้เป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณนานี่นะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นบัตรเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็น English bread นะคะ เป็นสีขนมปัง แล้วก็มีเป็น English bread สีช็อกโกแลตด้วยนะคะ ก็จะมีเป็น bun อันนี้1ชิ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นถุงคิตตี้แถมไปให้นะคะ มีเป็นแมสแล้วก็อันนี้เป็นซองสุ่มของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณอภิสรานะคะ จากจังหวัดพังงา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกก็จะเป็นขนมปังไอบูมนะคะ เป็นปังแผ่น แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ เป็นขนมปังแองจี้ ก็มีเป็นมัมมี่นะคะ ไอติมไอบูม แล้วก็มีเป็นชูโรสหัวใจคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ หัวใจของไอบูมนะ แล้วก็นี้เป็นของแถมนะคะ มีเป็นสมุดโน้ตดินสอ แล้วก็ยางลบนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณชัญญาภานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นครัวซองโจอี้นะคะ1ชิ้น มีเป็นน้องหมานะคะ น้องหมาโทนี่1ชิ้นเนาะ แล้วก็มีเป็นโดนัทคู่แบบนี้นะคะ น้องแมวมัชเมลโล่นะคะ แล้วก็นี่เป็น corn dog นะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ มีเป็นซองสุ่มของแถม แล้วก็ดินสอกับยางลบนะคะ พัสดุต่อมานะคะ นี้จะเป็นกล่องสุ่มเบอร์1นะคะ เป็นของคุณนาทาชนานะคะ จากจังหวัดภูเก็ต อันนี้เป็นกล่องสุ่ม100 บาทส่งฟรีนะ ต่อมานะคะ นี้จะเป็นกล่องสุ่มเบอร์2นะคะ ของคุณปาริสาจากจังหวัดน่านนะคะ100 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะ ต่อมานะคะ นี้เป็นกล่องสุ่มเบอร์3นะคะ เป็นของคุณธมนวันนะคะ จากจังหวัดสงขลา นี่เลยนะคะ หมดเร็วมากนะคะสำหรับกล่องสุ่มขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ค่ะ ตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย มีประมาณนี้นะคะ รอบส่งวันพรุ่งนี้นะ เราส่งของตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยนะคะ ส่งของทุกวันเลยยกเว้นเสาร์อาทิตย์นั่นแหละนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนนะ